ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีนะครับ
สวัสดี
ครับ
ผมสวัสดี
ค่
สวัสดี
พ่อหน่องนะครับผม
ะ
ครับ
ครับก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะงวดนี้นะครับผมคุณพ่อก็ฝันดีแล้วงวดก่อนสามตัวตรงเลยเนาะพ่อไปออกต่างประเทศ <laughs> ก็คือคืนก่อนที่รัฐบาลไทยจะออกคืนนั้นออกต่างประเทศเนาะพ่อเนาะ
ใช่ไปออกต่างประเทศ
คืนวันที่ สามสิบเอ็ด
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ออกต่างประเทศ
ครับ
ทั้งสามตัว
คุณพ่อให้ไป เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ด
นะ
มันออกต่างประเทศสองเจ็ดเจ็ด
ใช่
อืมค่ะ
สามตัวตรงเลย
ใช
นะครับ
่
แต่ว่าก็ถือว่าแปลกเนาะพ่อเนาะทำไมทั้งที่ย่าท่านบอกว่า
ใช่บอกว่า
แนวทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
นะครับ
นั่นน่ะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะขึ้นรถไวไปออกต่างประเทศไวขนาดนี้เนาะพ่อเนาะ
อืมค่ะ
ใช่
นะครับ
ออกไวมาก
สังเกตมันถูกต่างประเทศมาสี่ห้างวดเลยใช่ไหมพ่อ
สี่งวดติด
โอ้ครับอืมเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนาะพ่อเนาะเหมือนมีคนต้องต้องการอยู่ออกผลักออกก็คือออกไว
ใช่ ใช่
นะครับอืม
ให้ไปออกอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็เลยมาพิจารณาดูว่าเอ้าทำไมเวลาหวยไทยเวลาจะเวลารัฐบาลไทยทำไมท่านถึงยังยังยังแบบว่ามันปิดปิดหรือว่ามันอะไรหรือว่ามันไม่ใช่หรือว่ายังไงแต่ทำไมเวลาไปพูดไอ้หวยต่างประเทศพูดตัวไหนออกตัวนั้นเนี่ยมันก็แปลกก็เลยว่าเออหรือว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับพวกก็เรียกว่าพวกสัมภเวสีนะเราพูดอย่างนี้นะเขารู้หมดทุกอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
เขารู้แต่สัมภเวสีพวกที่เขามีฤทธิ์มีเดชเขาก็มีเหมือนกันเขาก็เก่งเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
เขาก็เหมือนว่าจะมาปัดไม่ให้มันออกอันนี้เนี่ยมันก็มี
ครับ
ทีนี้ก็เลยว่าเอ้าไม่งั้นก็ไปไม่ให้เขาแบบว่าเหมือนถ้าปิดอย่างนี้แล้วเขาก็ปิดพูดง่ายๆเหมือนปิดภูมิอะนะปิดไม่ให้เข้ามาไม่ให้รู้ไม่ให้เห็น
ครับ
คือปิดเอาไว้ไม่ให้สิ่งเหล่านี้มารู้มาเห็นขอให้มันเห็นตัวไหนก็ขอให้มันออกตัวนั้นอย่างเงี้ยอย่าให้เอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาปิดเอาไว้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้อะ
อืมครับ
เหมือนมีแนวปัดออกเนาะ <chuckles>
ใช
อืม่ ครับทีนี้ก็งวดนี้ก็เน้นย้ำกับปู่กับย่ากับสถานที่ตรงนี้นะพ่อเนาะขอเป็นรัฐบาลไทย
ใช่ขอเป็นรัฐบาลไทย
ครับแต่ว่าความฝันคุณพ่อเนี่ยก็ส่วนใหญ่คุณพ่อโทรไปบอกคนคนนี้ถูกตลอดเป็นต่างประเทศ
นี่แหละ อ้อต่างประเทศอันนั้นโทรไป
อืม
สี่ครั้งก็ถูกสี่ครั้งติดกันเลย
อื มครับสงสัยน่าจะดวงสมพงษ์กับคุณพ่อเนาะดวงเข้ากันนะครับงวดก่อนเลขคุณพ่อก็มีไม่กี่ตัวเนาะก็เป็นตาออกนะครับแต่ว่าไปออกต่างประเทศก่อนงวดนี้
ใช่ ใช่ ออกต่างประเทศก่อน
ครับงวดนี้ในลักษณะของความฝันคุณพ่อฝันยังไงครับ
งวดนี้ฝันว่าก็ยังไม่ถึงสงกรานต์แล้วทำไมถึงได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วก็เขาเล่นกันก็เต็มแล้วเนาะสงกรานต์
ครับ
ที่มันเป็นรถแบบรถปิกอัพอะนะพวกเขาเล่นเขาก็นั่งอยู่ข้างท้ายรถเต็มก็สาดน้ำกันมีเล้าอยู่คนเดียวไปนั่งอยู่กระโปรงหน้ารถนะรถเขาก็ขับเอ้ามันจะ
ครับ
อืม
ไม่ตกรถหรือว่า ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนก็สาดเข้าไปสาดเข้ามา ทีนี้ก็มานึกได้ว่าเอ้า เอ๊ะฝัน ไม่ใช่ท่านจะให้โชคเลยนะในความฝันเนาะ
ครับ
เราก็แปลกใจหรือว่าท่านจะให้โชคกับรถคันนี้หรือว่าทำไมเรามานั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเขาคนเดียวนอกนั้นเขาก็อยู่ท้ายกระบะ
ปกติคนเล่นน้ำจะต้องเล่นนั่งท้ายกระบะนะพ่อเนาะ <chuckles>
ใช่ใช่อันนี้ไปนั่งเนี่ยมันแปลกมานั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเขาเลยเนี่ย
อื
นั่งเล่นน้ำทีนี้ก็เลยโยงมาว่าเอ้าไม่ใช่ท่านจะให้หวยหรือว่าอย่างนี้
มครับ ครับ อืมครับ
ก็เลยพอตื่นขึ้นมานั่นแหละก็เลยจำได้รู้อยู่ว่ารถคันนี้เป็นรถใครอะไร
ครับ
ก็เลยไปดูทะเบียนรถเขา
อ๋อครับ
นั่นแหละ เนี่ยก็เป็น ทะเบียนรถอันนี้แหละ
นั่งอยู่หน้ากระโปรงรถเลยใช่ไหมพ่อ?
นั่งอยู่ข้างหน้าเลย ถึงว่าเอ้าทำไมมันไม่ร่วงตกลงมานั่งอยู่กระโปรงรถเนี่ยนะ
ครับ
นั่นแหละก็เลยคิดว่าเลยในความที่แบบนิมิตเนาะไม่ใช่ท่านจะให้โชคให้ลาภเออรถคันนี้อะไรอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยไปดู
อืม ทะเบียนรถ
ไปดูทะเบียนรถเขาคือเจ็ดศูนย์สามเจ็ดเนี่ยทะเบียนรถ
อืม
อืม
อ๋อเจ็ดศูนย์สามเจ็ด
ค่ะ
ใช่ เนี่ยทะเบียนรถคันนี้
ทะเบียนรถเต็ม ๆ เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ เจ็ดศูนย์สามเจ็ด อืม ก็เลยเอาลงทั้ง ทั้งหมดไปเลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่
หรือว่า
มันมีเลขสี่สี่สี่ตัวแล้วทะเบียนรถเขา
ครับ
แต่ว่าตัดเลขนี่จะมีแค่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามกับเจ็ดเจ็ดแค่นั้นเด้พี่นิวเพราะว่าเลขสี่ตัวก็มันมันซ้ำกันก็คือเลขเจ็ดนะคะ
ใช่
ครับ
ใช่
ถ้าให้คุณพ่อจับให้ สาม ตัวในส่วนตัวคุณพ่อชอบตัวไหนครับ?
ก็ไล่เลยแหละศูนย์สามเจ็ดเลยแหละ
อืม ศูนย์สามเจ็ด
ค่ะ
ใช่
หรือว่าจะเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ด อย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมพ่อ?
ใช่แต่อย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าไล่เอาตรงๆอย่างที่นิมิตก็เอามันตรงๆอย่างนี้แหละ
อืม ศูนย์สามเจ็ด ใช่ไหมพ่อ?
เอาศูนย์สามเจ็ดตรงๆอย่างนี้ใช่
อืม ครับ ครับ
ขอให้ท้ายรางวัลที่หนึ่งกันนะศูนย์สามเจ็ด
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้เลขล่างหนึ่งเจ็ดก็นิมิตอีก อันที่ว่าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นิมิตที่เห็นงู เยอะไปหมดเต็มงูอะไรมากมายขนาดนี้ไอ้ทั้งกลัวก็กลัวไอ้มองดูก็กลัวกลัวมันจะมาฉกเรามากัดเราเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันมีงูแปลกอยู่สองตัวน่ะที่ว่ามันไม่มันไม่เลื้อยคือเขา ที่เห็นน่ะมองไป
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นตัวหนึ่งมันขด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 ไปแล้วหางมันก็ยาวทำเป็นวงกลมมันอย่างว่าเนี่ยเป็นเนี่ยมันเป็นเลขหนึ่งไทยอ่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งมันก็ มันตั้งด้วยนะตัวตัวเนี้ยไออีกตัวน่ะมันก็เอาหางอยู่กับดินแต่มันตั้งตรงปึ๊กอย่างเงี้ย แล้วหัวมันก็เป๋มาอย่างเงี้ยเป๋มาเหมือนเลขเจ็ดนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ มันแผ่แม่เบี้ยใช่ไหมพ่อ?
ใช่แบบแผ่แม่เบี้ยปกติแผ่แม่เบี้ยก็แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันยาวมาจนเป็นเลขเจ็ดเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
นั่นเลย ก็เลยคิดว่าโอ้อันนี้ถ้าว่าใช่ถ้าว่าให้เป็นปริศนาก็หนึ่งเจ็ดเลยแหละอย่างเงี้ย
ครับ เออ แต่ว่าพ่อฝันแปลกอยู่เนาะ
ใช่เพราะงูเยอะแยะมันก็มี พิสดารแปลกอยู่แค่สองตัวนอกนั้นเขาก็ปกติเขาก็เลื้อยของเขาอย่างนี้เต็มอยู่เดียว
เห็นเป็นเลขเจ็ดหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ตัว
ใช่ ตัวแรกเนี่ยขดเป็นเลขหนึ่งเลยแหละยาวงามมาก
อ๋อ หนึ่งเจ็ด
แต่อีกตัวหนึ่งนี่แหละตั้งตรงเปื้อแล้วก็หันไม่แผ่แม่เบี้ยอย่างนี้แต่ก็หันแผ่แบบนี้น่ะแผ่เป็นเลขเจ็ดอย่างนี้น่ะ
อืม ค่ะ
อืม
นั่นแหละ เลย
ตัวใหญ่ไหมคะพ่อ
ก็ใหญ่ ใหญ่พอประมาณ ก็ประมาณเนี้ยขนาดนี้อย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ
งูนะ
แต่ว่านี่เต็มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เต็มพื้น
ใช่แต่โอ้โหเยอะมากงูนี่เยอะจริงๆ
อืมครับ
เต็มไปหมดแต่มีงูแปลกอยู่สองตัวแค่นี้แหละ
ครับ
นอกนั้นก็เป็นปกติเขาก็เลื้อย นั่นกันไปนั่นกันมา แต่มีแปลกอยู่สองตัวที่ทำให้เหมือนเป็นตัวเลข
ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งนั่งนอนขดเป็นเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งชูขึ้น แล้วก็ทำหัวยาวๆมาแบบนี้ให้เป็นเลขเจ็ดน่ะนั่นแหละ
เหมือนปู่ท่านมาดลบันดาลให้คุณพ่อฝันหรือเปล่าเนาะก็เลยเห็นเป็นเลขหนึ่งเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่
ครับ
พอเห็นอย่างนั้นก็เลยเราก็เลยตีว่าโอ้หนึ่งเจ็ด
อืมครับ
นั่นแหละ ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นเลขล่างแล้วว่าอย่างนี้นั่นแหละ
มันจะเป็นเลขล่างนะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ แล้วทีนี้มีก็คือคนในครอบครัวของคุณพ่อเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมาสถานที่ตรงนี้
อืม ใช่ ใช่
แล้วเห็นเลขเป็นสีแดงเลยใช่ไหมพ่อ
เป็นสีแดงเลย
เห็นเห็นตรงไหนครับพ่อ
เห็นกับข้างหน้าแผ่นหินนี่แหละ
อ๋อครับ
ลอยออกมานะไม่ใช่ว่าอยู่ติดแผ่นหินนะ
เลขมันลอยออกมาจากแผ่นหินใหญ่ๆด้านหลังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เลขลอยอยู่ข้างหน้า
อืมครับแล้วแล้วคนคนที่เห็นนี่เป็นเป็นน้องเป็นน้องหรือเป็นพี่ของคุณพ่อครับ
โหเป็นเป็นคนเป็นน้อง
อ๋อเป็นน้องอ๋ออยู่บ้านนี่อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ตรงนี้
ใช่ก็เครือญาติกันเนาะใช่
อืม ครับครับเป็นเครือญาติกันนะครับ ก็เลยมาสถานที่ตรงนี้จะมาขอโชคขอลาภ
ใช่
ปรากฏว่าเห็นเลข
ใช่เลขลอยออกมาให้เห็นเขาว่างั้น
อ๋อครับคุณพ่อก็เลยได้เดินไปถามเนาะเมื่อกี้
ใช่
เห็นเห็นเพื่อนเห็นเป็นเลขตัวไหนครับพ่อ
คน คนคนหนึ่งเห็น สามห้าอีกคนหนึ่งเห็นเจ็ดห้า
อืม
มาสองคนก็เห็นคนละเห็นคนละตัวแต่ก็เห็นเลขลอยออกมาเหมือนกัน
เลขออกมาลอยออกมาเลย
ใช่
นะครับ
ก็เห็นวันเดียวกันด้วย
อืมครับนานนานหรือยังพ่อที่มาเห็นครับ
อ่า ก็ประมาณสามวันนี่แหละ
อ๋อสามวันที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
สามห้าอีกคนหนึ่งเจ็ดห้า
ใช่ เลขแต่เลขนี้ไม่ใช่อยู่ในแผ่นหินนะเลขอยู่หน้าหินลอยออกมาเห็นเป็นตัวอยู่ข้างหน้า
ครับครับ
เป็นตัวเลข มันก็แปลกอยู่เหมือนกัน
อ๋อ เป็นสีแดงจึ่งขึงเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมครับ
ตัวเจ็ดห้าเนี่ยสีแดงแป๊ดเลยเขาบอก ผู้คนผู้ชายที่เห็นนะนะเจ็ดห้านี่เขาบอกสีแดงเลยลอยอยู่ข้างหน้าเห็น
ครับ ครับ
เห็นด้วยตาเปล่านะมองดูกับเลขลอยอยู่งั้นแหละเลขเจ็ดกับเลขห้า
อ๋อครับ
ค่ะ
เนี่ย
ๆ แล้วอยู่ดี ๆ ทำไมเพื่อนถึงมาขอเลขครับพ่อ เพื่อนได้ฝันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
ไม่ฝันก็เหมือนว่าถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนว่ามาขอปู่ขอย่าตรงนี้ก็เหมือนก็เรียกว่ายังไงล่ะก็อยาก ให้ปู่ให้เนาะจะได้แบบว่าพอมีเงินนะนะจะได้ไปใช้หนี้ใช้สินไปอย่างเงี้ยก็มาขอแบบนี้เนาะ
อ๋อ ครับๆอยากอยากมีโชคมีลาภ
มาขอโชคขอลาภอย่างเงี้ยเออ
อย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่อยากมีโชคมีลาภ
อืม ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องมา พิจารณาดูเออมาขอแล้วก็เห็นอย่างนี้มันก็แปลกเนาะ
ครับ แต่ว่าเราก็มากันประจำนี่ แอดมินก็ยังไม่ค่อย ไม่เคยเห็นเลยนะครับเนาะ
ใช่
อืม นะครับ
นี่ก็จะไม่เคยเห็นเหมือนกัน ส่วนมากก็เห็นได้แต่แค่นิมิต
ครับ ครับ
แค่นั้นแหละแต่จะมาเห็นเลขออกมาให้เห็นอย่างนี้ยังไม่เห็น
ครับ หรือไม่ก็เป็นอีการ้องทักเนาะ อีการ้องเป็นตัวเลขนะครับ
ใช่ ใช่
ที่แปลก ๆ ณ สถานที่ตรงนี้นะครับผม
อืม
อืม แต่ว่าคนด้านนอกนี่เข้ามาขอโชคขอลาภนี่ เขาว่าได้กันหลายคนเลยใช่ไหมพ่อตรงนี้?
โอ้ได้เยอะ บอกไม่ถูกอะอย่างนี้เยอะมาก
ครับ
แต่มันอยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่บุญของเขาดวงของเขาเนาะ
ครับ
เขามาเห็นเขาก็ได้แบบนี้แหละแต่ส่วนมากเขาจะไม่เห็นเลขที่เป็นรอยออกมาเขาเห็นเลขที่ ขึ้นกับแผ่นหินเขามองไปเห็นอยู่กับแผ่นหิน
อ๋อ ครับ
เขาไปซื้อเขาก็ถูกอย่างนี้นานแหละ
ครับ บางคนก็มาจุดธูป
ใช่บางคนก็จุดธูปขอ
ขอ
นะมันจะแบบนี้
ครับ อืม ครับ ยังไงก็เนาะ พ ขอภาวนาปู่ท่านให้ออกเลขที่ เห็นกันวันนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับ ขอเป็นรัฐบาลไทย
ขอเป็นรัฐบาลไทย ขอให้เลขออกอยู่ในนี่แหละให้ออกอยู่แบบที่เห็นนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
อืม แต่ว่าเลขออกวันอาทิตย์ เลขคุณพ่อก็สวยอยู่ เลขวันอาทิตย์นี่ ส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าจะเป็นเบิ้ลหามไหมพ่องวดนี้
เบิ้ลหาม
ครับ
ไม่
อืมครับ
ไม่เป็น
ครับ
ไม่ไม่เบิ้ลแล้วก็ไม่หาม
ครับพ่อ อืม
จะออกเป็นตัว
อื
เป็นตัวเป็นตัวไม่มีเบิ้ลไม่มีหาม
มครับ ครับ หรืออาจจะเป็น ศูนย์สามเจ็ด ที่คุณพ่อชอบก็ได้เนาะ
ใช่
อืม นะครับ เพราะคุณพ่อเนี่ย อาจจับให้ตรงๆเลย ศูนย์สามเจ็ด ในเลขสี่ตัว
ใช่
ศูนย์สามเจ็ด
ถ้าออกตรงๆก็เอาศูนย์สามเจ็ดตรงๆอย่างนี้เลย
นะครับ ครับ
ใช่
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบแบบของคุณพ่อก็ไปจับตัวอื่นก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
ครับ
เรามาคิดดูอ่ะศูนย์สามเจ็ดถ้าจัดตรงนี้ออกมันก็เจ็ดสามศูนย์มันก็เลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะตัวเดียวกัน
มันไม่ได้เลขไปตรงไหนเนาะเออ
อืมใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็ดู เนี่ย
หรืออาจจะเป็นเจ็ด
ก็เคยดู
ศูนย์เจ็ด อย่างงี้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ใช่
อืม ครับ
งวดที่แล้วออกอะไรเจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับเจ็ดศูนย์ศูนย์
ใช่ค่ะ
อืมดูดิ
อันนี้เป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ก็ได้เนาะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แปลกๆเลขตัวเก่าทั้งนั้น
ครับ
อัน มื้อนั้น เจ็ดเจ็ดเก้า บ่
อืม เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็มา เจ็ดศูนย์ศูนย์
ใช่
หรือว่าเจ็ดจะยังอยู่งวดนี้
อือเจ็ดอาจจะยังอยู่ เหมือน ศูนย์สามเจ็ด ก็ยังมี เจ็ด อยู่นะคะ
ใช่
อืม ครับ ไม่แน่อาจจะเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ด หรือว่า เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่เป็นได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่ก็อยากให้มันเป็นเห็นเห็นอย่างเงี้ยก็อยากให้มันเป็นศูนย์สามเจ็ดนี่แหละ
ก็ ครับ
เห็นตรงๆอย่างนี้ครับมันออกตรงๆอย่างนี้
ครับ อืม ครับ เพราะว่า
อืม
คุณพ่อในฝันว่านั่งหน้ากระโปรงนี่มันจะไปออกรางวัลเลขหน้า
ใช่
สาม ตัวได้ไหมพ่อ
อันนี้ก็
ลอตเตอรี่รางวัลละ สี่พัน เนี่ยครับ
มันก็ไม่แน่เนาะแต่นั่งข้างหน้าเนี่ยแหละแต่นั่งข้างหน้านั่งนั่งแน่นอนแหละนั่งบนฝากระโปรงข้างหน้าเลยแหละ
อืม ครับ นั่งข้างหน้า ครับ
กลัวจะล่วงลงไปจากรถก็กลัวแล้วไปนั่งอะไรอยู่คนเดียว
ครับ
เนี่ยมันมาแปลกตรงที่นั่งอยู่คนเดียวนี่แหละ
อืม ครับผม นั่งข้างหน้านะครับผม
ทะเบียนรถก็เห็นชัดเจน
เนาะถ้าเป็น
ใช่ ทะเบียนรถไม่รู้ นี่ไปไป ไปหาตามรถคันนี้
อ๋
<laughs> อยากรู้ว่าทะเบียนรถอะไรแต่ในฝันไม่รู้ว่า
อไป
ค่ะ
ทะเบียนอะไรหรอก
ครับ
ในนิมิต
แต่ว่าจำ จำสีได้
ใช่จำสีรถได้จำคนขับรถได้อะไรได้อย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็เลยไปตาม
ค่ะ
ไปตามหาดูว่ารถคันนี้
ค่ะ
อยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนก็เลยไปดูทะเบียนรถด้วยความอยากรู้เพราะมันแปลก
ครับ ครับ
ทำไมอยู่ๆเราได้มา นั่งอยู่กับรถคันนี้แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์
อืม
คนก็เยอะแยะเล่นน้ำสงกรานต์เนาะ
ครับ
นั่น
อืม ครับ ยังไงก็รอลุ้นกันงวดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเอาปากกาน้ำเงินมาเขียนให้ท่านผู้ชมหน่อย ศูนย์สามเจ็ด นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบเหมือนคุณพ่อจับเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผม คุณพ่อส่วนตัวคุณพ่อชอบ
ใช่
ศูนย์สามเจ็ด นะครับ เป็นเลขทะเบียนรถนะครับ โอเค นะครับ
อ๋อ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆสำหรับแนวทางวันนี้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันนะครับขอบคุณพ่อครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครั
มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
บ อีก
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อนะคะถ้าฝันเห็นทะเบียนรถ เจ็ดศูนย์สามเจ็ด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ย้ำเป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ